สวัสดีครับท่านผู้ชม ทริปนี้พี่ชาลีพาเข้ามาเที่ยว ตลาดชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ตรงนี้จะอยู่ในเขตของจังหวัดจันทบุรีนะครับ เข้ามาวิ่งเข้ามาจากจันทบุรีมาทางโป่งน้ำร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เราผ่านมาได้ก็จะมี น้ำตกเขาสอยดาวนะครับ และด้านหลังที่พี่ชาลี อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือเป็น บริเวณของตลาด ชายแดนไทยกัมพูชา เดี๋ยวสักครู่พี่ชาลีจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรอีกบ้างนะครับ ติดตามกันเลยครับ ตลาดชายแดนไทยกัมพูชา สถานที่ค้าขาย ระหว่างสองชาติทั้งชาวกัมพูชา และชาวไทย นี่ก็คือบรรยากาศภายในตลาด ริมชายแดนของเมืองไทย ก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวในครัวเรือน โทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นที่ฮอตฮิตของในตลาด ครับนี่ก็เป็นน้องชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำมาค้าขายในเมืองไทยนะครับการพัฒนาของเขาก็คือตอนนี้เขาก็สามารถเขาก็จะเอาคอมพิวเตอร์มาเปิดดูหนังเป็นภาษากัมพูชา นะครับ น้องเป็นคนที่ไหนนะฮะน้องเป็นคนที่ไหน
ฝั่งเขมรครับผม
อยู่เขมรแล้วใช่ไหมฮะแล้วเข้ามาเมืองไทยนานแค่ไหนละ
ครับผม ผมเข้ามาที่นี่ประมาณ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วพูดได้ชัดขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะผมทำงานฝั่งเขมรกับคนไทยครับ
อ๋อน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อลินครับผม
ชื่อลิน
ครับผม
อ๋อขอบคุณมากนะฮะน้องลินนี่ก็คือน้องลินนะครับที่เป็นชาวเขมรที่เข้ามาทำงานอยู่ในเมืองไทยนะฮะ และนี่ก็คือบริเวณจุดผ่านแดน เป็นจุดตรวจซึ่งในเขตของประเทศไทยจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารทหารพรานรวมทั้งนาวิกโยธิน เข้ามารักษาความปลอดภัยและให้บริการแก่คนไทยทั้งหมด เดี๋ยวสักครู่เราจะเดินทางเข้าไปที่บริเวณจุด ของจุดผ่านแดนถาวร ครับและด้านหลังพี่ชลีนี่แหละครับก็คือจุดสุดท้ายของประเทศไทยแล้วละครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เขมรนะครับซึ่งแนะนำท่านผู้ชมนะครับในกรณีที่จะเข้ามาเที่ยวใน ในฝั่งของจันทบุรีเพื่อจะเข้าไปในเขมรนะครับอย่างน้อยต้องทำเอกสารไว้ให้พร้อมนะครับไม่งั้นเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับเอกสารก็จะเป็นพาสปอร์ตซึ่งอาจจะทำจากกรุงเทพหรือมาทำที่จังหวัดของจันทบุรีก็ได้นะครับ ด้านหลังของพี่ชลีก็คือประเทศเขมรแล้วล่ะครับซึ่งในตลาดของเขมรก็จะเป็นของจับจ่ายใช้สอยต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่จริงๆแล้วก็คงเหมือนๆกันนะครับทั้งฝั่งไทยฝั่งเขมรนะครับแล้วก็จะมีบ่อนคาสิโนก็คือบ่อนการเล่นการพนันอยู่ในนู้นนะครับยังไงถ้าท่านผู้ชมลองแวะเวียนเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับเอกสารนะครับพี่ชลีขอเน้นเลยนะครับเอกสารควรจะพร้อมไม่งั้นเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะที่นี่เป็นจุดสุดท้ายของประเทศไทยจันทบุรีครับ